Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ สามสิบสี่ นะครับ part ที่แล้วต้องเจอกับด่านที่น่าปวดหัวด่านหนึ่งเลยนะครับ ก็คือด่านที่ผมจะต้องควบคุมป้อมปืนนะครับ ให้พ้นจากการถูกทำลาย มากันหลายทางเหลือเกิน แล้วก็มาวันนี้นะครับ เราจะเคลื่อนทัพเข้าสู่ Spec Ops ด่านต่อไปกันเลยนะครับ กับด่านนี่นะครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Memory Lane นะครับ รายละเอียดของข้อมูลด่านนี้นะครับ รอบ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ถูกทำลายไปแล้ว และความรู้มากมายของมันก็ได้หายไปพร้อมกับพวกมันด้วย อย่างไรก็ตาม การวิเคราะห์ข้อมูลเล็กน้อยบ่งชี้ว่าพวกหุ่นวงจรเพี้ยนนั่น มีข้อมูลสำรองอยู่ที่พื้นที่ห่างไกลของดวงดาว เราต้องยึดครองข้อมูลที่มีค่านั่น ก่อนที่มันจะหายไปตลอดกาล เป้าหมายของภารกิจในครั้งนี้นะครับ คือการปกป้องฐานหลักจนกว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกขนย้าย ภารกิจคุ้มครองฐานอีกแล้ว มันก็ออกแนวเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับการคุ้มครองฐานหรือว่าการป้องกันพื้นที่สำหรับเกมค่ายนี่ Ironhide Studio นะครับ อ่ะ ฮีโร่เราเล่นเป็นสปารัสละ ถ้าด่านนี้เป็นการป้องกัน งั้นเอาอุปกรณ์การป้องกันออกมาเลยแล้วกัน เอ่อ อันนี้เหรอ ไม่น่าคุ้ม เอานี้แล้วกัน มาใช้มั่ง ไม่ได้ใช้เลย ที่เหลือก็เป็นพลปืนครกกับ ยิงสนับสนุนแบบปูพรม โอเค อ่ะ แต่เวลาปกป้องฐานกันอีกละ มาดูกัน คราวนี้จะปกป้องแบบไหน หรือยากแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ พร้อมแล้วนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง โอเค โอ้โห เอานี้แล้วกัน ชิ้นนี้เอาเป็นตรงนี้
Honor to serve.
แล้วก็เอาเป็นจรวดอีกหนึ่ง
Shoot and scoot.
ตรงนี้เราเอา เป็นตรงนี้
Covering ground.
โอเค
But of course.
นี่ หมดไปแล้ว เอามาเลย
Naturally. I want a shower, shave, a feel of a shoot. Blast them, talent!
เอาไป
We can practice.
Shock bot
Are
ป้องกันฐานเรามาตรงนี้
enabled.
you sure you're ready?
ปล่อยให้หมาเราอยู่ตรงนี้ ข้อดีของสปารัสก็คือเราแยก unit หมากับตัวเองออกจากกันได้
Really?
ช่วยหน่อย โอเค ตรงนี้เอาเป็นเลเซอร์
Shock bot enabled.
Let's agree.
Recycle this.
ออกมา ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราต้องสร้างเกราะคุ้มกันด้วย ด่านนี้เราไม่น่ามีทรัพยากรให้ใช้มากนัก ตรงนี้
Stationing.
อ่ะ ยิงมาเลย
Recycle this. Shock bot enabled.
โอเค ออกมานี่ นี่แน่
I want a shower, shave, feel of a shoot.
สร้างเกราะคุ้ม กัน
Let's move. Are you sure you're ready?
ยิงมัน
Shock bot enabled.
Stay back if you I want a shower, shave, feel of a shoot.
ถอย
Pressing on. It's a go. Positioning.
เพิ่มระยะการยิงตรงนี้ดีกว่า
Shoot and scoot.
เพิ่มระยะการยิง เออ เดี๋ยว เราสร้างอะไรไม่ได้เลยหรือไง ไม่เนี่ย เดี๋ยวต้องเป็น เดี๋ยวต้องเอา sniper มาสักตัวละ
In nude.
ท่าทางจะไม่ไหวอะ sniper
Lock and load.
เอาป้องนี้ไว้
Right away.
โอเค ระยะแค่นี้ก็น่าจะพอนะ เอาละ
Eyes open, boy.
ระหว่างนี้เราเอาไอ้นี้สำรวจพื้นที่ก่อนว่ามีอะไรมั่ง
Sharp.
แล้วก็ ลองนี่ดูสิ แล้วก็เอาไอ้นี่
Shockbot enabled.
เรียกหน่วยมอท่าเป็นหน่วยสนับสนุนไปเลย
Shockbot enabled.
เผื่อมีระยะประชิด หน่วยมอท่าน่าจะใช้ได้ดีสุด โอเค
I can't protect. Are you sure you're ready for this? Our situation has not improved. Are you sure you're ready?
มีเวลาหนึ่งนาทีในการทำลายพวกมันให้หมด
Stay back if you value your life. I want a shower, shave, a feel of a shoot.
โอเค เอางั้นจัดการเลย
Shocking! I want a shower, shave, feel of a shoot.
เอาเลยพวกเราลุย พัง
Right. Are you sure you're ready?
โอเค ถอย ก่อน
Are you sure you're ready?
ถอยกลับฐานก่อน
Never surrender.
โอเค เอาไงดีวะเนี่ย เอาเป็นการเดียนแล้วกัน ป้องกันฐานไป
Noitas Illivic.
น่าจะมีสามเวฟทั้งหมด
But of course.
เอ่อ สร้างเกราะเพิ่ม เพิ่มรูปแบบการยิงหน่อย เราก็ต้องการคนมากกว่านี้ถ้าจะบุกที่นั่นจริงๆอะนะ
Blast them, turret! I want a shower, shave, a feel of a shoot.
แต่เราต้องการคนสำรวจก่อน เอาละสำรวจให้ทั่วก่อนดีกว่า
Honored.
ที่เหลือคือ
Me foga.
ที่เหลือคือปล่อยให้ฐานเราจัดการไป
Convenient.
เปลี่ยนก่อน
Good idea. I concentrate.
มาละ
Certain. Sharp. Good idea.
ถ้ามีอะไรให้สำรวจก็รีบสำรวจไปก่อน อ๋อนั่นมีทรัพยากร
Good idea.
ทำให้ฐานแข็งแกร่งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อนตอนนี้
Cycle this.
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
I can't protect. Are you sure you're ready?
เอานี้ไปกิน นี่โอเค
Raw Latot. Concentrate.
ไปนี่
Ground. Stationing.
โอเค
Good idea.
สำรวจก่อน
I
มีอะไรอยู่บ้างแถวนี้
Enabled.
เอาตรงนี้
Certain. Sharp. Good idea. Concentrate. Certainly. Sharp thought. Good idea.
เอานี่ ยึดครองตรงนี้ไว้
Effortless. Raw Latot. Concentrate. Sharp.
ยึดครองไว้ยึดครองไว้โอเคเรียบร้อย
Raw Concentrate.
ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นการเดียนแล้วบุกตรงนี้เลย
Trailer.
ฟันมันให้หมดอย่าให้เหลือ ใช่ไหม วันนี้ลุย
Honor to serve. It's agreed.
Sharkbot
เอามาลุยลุย เอาเดี๋ยวจัดการกำลังเสริมพวกมันก่อน
Noitas Illivic.
วันนี้
Shaken and stirred.
เอานี้ไปกิน
Positively shocking.
Sharkbot enabled.
ลุยเลย ลุยได้
Natural.
ไปข้างบนไหวนะไม่ไหวละข้างบนอ่ะ
Pressing on. It's a go.
Shaken and stirred. Blast them, turret!
ยิงมัน
We can track it. I want a shower, shave, feel of shoot. Move, move, move!
มาเร็วเร็วลุยลุย
I cannot die!
มากันเยอะนักใช่ไหมเอานี่ไปกินอืมลมไปเดี๋ยวพวกมึงดูเหมือนว่างานนี้เสียเวลามากไปละอืมถอย
Understood.
ไปก่อนไปก่อน เอานี่ ขายทิ้งแม่งเลยดีกว่า ไม่
High ground needed.
มันไม่มีประโยชน์เลยตัวเนี้ย เอาเป็นเอ่อ Ranger ดีกว่า
Fire at will!
มีประโยชน์กว่ากันเยอะ
Out. Very well. Granted.
แล้วก็อันนี้เอาเป็น Ranger อีกแล้วกัน
Fire at will!
เราต้องการกำลังพล
Formation to the front.
ปืนหนาๆเลย เอาไปยิง
Target locked.
ไป
Trailer dirt.
เดี๋ยวนะนะ
Shaken and stirred.
เอาไปตรงนี้ ไปเลย แล้วก็เออเดี๋ยว เราต้องพยายามทำลายฐานป่วนนี้ให้ได้ก่อน
Certainly. Sharp. Good idea.
เน้นไปที่การทำลายกำลังเสริมพวกมันก่อน
Raw certainly.
ไม่งั้นเรารับศึกหนักแน่
Sharp. Good idea. Human. Effortless. Raw talk. Concentrate. Certainly.
โอเค
Sharp. Good idea.
เจอจุดละ
Raw concentrate. Good idea. Effortless.
Shocking!
โอเค
Positively shocking! And stir.
มาเลย
Blast them, turret!
ลุย เปลี่ยนเป็นการเดียน
It will be.
เอาใช้นี่ ลุย ลุยเลยพวกเรา
Our situation is not.
ลุยลุย
I want a shower, a shave, the feel of a shoot.
ฆ่ามันก่อน เอามา ฆ่ามันก่อน เออ เอาเลย ลุยเลย
Stay back if you value your lives.
ลุยไปเลย ไม่สนใจเฝ้าฐานแล้วตอนนี้ ทำลายกำลังเสริมพวกมันให้หมด
I don't. Are you sure you're ready?
รู้สึกข้างบนมีอีก เดี๋ยว เปลี่ยนก่อน ใช้เทคนิคกองโจรเลย
Raw
I can't protect you all the time. Are you sure you're ready?
เอาไป ตรงนี้ เอาไปตรงนั้นอีก
I'm. I want a shower, a shave, the feel of a shoot.
เราเอาปลูพรมลุยซะทีเดียวเลยดีไหมเนี่ย ไหนๆก็ไม่มีอะไรให้ใช้ละ
Let's move. Not a dog. Fuss!
โอเค ได้จังหวะแล้ว ลุยมันเลยตรงนี้ถล่มเลย อืม
I cannot
พัง เละ
die!
โอเค เดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ไปไป
Concentrate.
นี่ไปทางนี้
Sharp. Good idea.
เดี๋ยวแม่งซ่อมอีกแน่ไอ้พวกนั้นน่ะ
Human.
รู้เลย
I effortless. Raw taught. Concentrate. Certain.
มาอีกละ
Sharp. Good idea.
ซ่อมเหรอ จะซ่อมเหรอ
Lead. Effortless.
ไม่เนี่ย พังก่อนเลย เอา แล้วยิงมัน ลุย โอเค หมด
Raw concentrate.
เกลี้ยง
Certainly. Sharp thought.
เอาการเดียนสร้างตรงนี้ไว้
Honor to serve.
แล้วเรามาตรงนี้
Shaken and never surrender.
Five by five. Without fail.
คราวนี้พวกมันจะมาไหม ไม่มีอะไรสร้างเพิ่มแล้ว
Grenade! It's agreed. I want a shower, a
อ่ะมาตรงนี้
Target locked.
shave, the feel of a shoot.
มันคงมาได้แค่ทางหน้าอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เว็บสุดท้ายพอดี นี่ เอาไปตรงนี้ มาน้อยมาตรงนี้
Blast them, turret!
แล้วเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนโหมดเลย
Naturally.
อ่ะ ยิงมัน อืม นี่ นี่ อืม สองนัดล่วง แรงน่าดูเลยแหละ อืม เอา ไป
We can crack it.
ไอ้กินเนี่ย มาเลย
Grenade! All right.
ไปทางนี้
Nuclear.
Target locked.
Atomic.
Target locked. Target locked. Target locked.
อ่ะ ลุยมันเลย
Target locked.
Yeah, okay. Okay.
Target locked.
Blast it.
ไม่
Energizing.
Target locked.
ยิงมันเลย ไอ้ตัวนั้นน่ะ ตัวใหญ่ๆ ยิงไปเลย อ้าว แล้วถอย
All right. Marching.
Yes.
เปลี่ยนเป็นไดโพแมทเพิ่มเกราะด่วนเลย
Adequate. Clever.
มาตรงแนวหน้า เหมือนมันจะไม่มาละ เพิ่มหน่อย ไม่รู้จะอัพอะไรแล้วเหมือนกัน พอกำจัดพวกนั้นไปปุ๊บ คือมันไม่กล้าโผล่เข้ามาเลยอะ
Grenade!
Target locked. Target locked.
ตูมเออ อืม พัง เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
I want a shower, shave, the feel of a shoot.
อยู่ในเงามืด ทำอะไรจ๊ะ
Target locked.
อืม
I'm on it.
เอาเว้ยไอตัวเล็กมา
Are you sure you're ready for this?
ละ
Shocking! Positively shocking!
อืม
Good as new coming up.
เจอแกะสายฟ้าหน่อยเป็นไง
Let's move. I want a shower, a shave, the feel of a shoot. Right. Are you sure you're ready for this?
เรียบร้อยยังวะ อ๋อ มาละ
Never surrender.
เฮ้ยเดี๋ยว
Are you sure you're ready for this?
ทะลึ่งทะลึ่งละไอ้นี่
But of course.
รู้จักอ้อม รู้จักอ้อม ไอ้นี่ ไอ้นี่ ทะลึ่งละ
Not a dog. Push! Naturally.
มา
Blast them, turret!
ทะลึ่งละ รู้จักอ้อม
We can crack it.
จะไปเปิดประตูเหรอ
I want a shower, a shave, the feel of a
Target locked.
เอาไปกิน
shocking. I want a shower, shocking feel of a shoot.
ผ่านได้ก็ลองดู เออ
Are you sure
ถอยถอยถอย
I'm on it. Good as new, come good as new, coming up.
New I want to
Shave the feel of a shoot. Right.
ไปซ่อมทางนั้นเหรอ
Target locked.
Never surrender.
เหมือนมันจะไปซ่อมประตูมิตินะ
Grenade! I cannot die.
โอเค เรียบร้อย น่าจะพังหมดแล้วล่ะมั้ง อ่า ครบสามจุด การขอความช่วยเหลือเหรอ โอ้โอ้ย จะเต็มอยู่แล้ว โอเค ไว้ว่ากันทีนึง ส่วนตัวไม่ได้ถูกใจสปารัสเท่าไหร่นะ เล่นยาก ไม่ใช่หรอก ไม่ค่อยมี skill อะไรเด่นๆเท่าไหร่ ยิงแรงก็จริงนะ ของหายไปเยอะ ซื้อหน่อยแล้วกัน แต่ไม่ค่อยได้ใช้อะไอ้นี้ ดูแล้วประโยชน์น้อยมากเลย ไอ้ระเบิด ระเบิดไปทุ่นระเบิดเนี่ย นอกนั้นยังพอมีประโยชน์มั่งอะนะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลนอกรอบกับสปารัสไปเลยดีกว่า แล้วก็จะได้ใช้พวก Mark X กับ
Ready to engage.
Ready for takeoff.
Blue Dragon ไปเลย อ่ะ งั้นก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่ สามสิบสี่ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้ครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ